นี่มันคือโฟมทำความสะอาดภายในท่อน้ำทิ้งเหรอ ถามจริง สิ่งสกปรกทะลักออกมาจากท่อ ดูไม่น่าลื่นลมเลยหนอ โอ้โห สาธิตซะเห็นภาพเลยเชียว เขาสาธิตให้ดูว่า ถ้าเราปล่อยให้มุ้งลวดมันขาดเป็นรูอยู่อย่างนั้น แมลงสาบมันก็จะเข้ามาเยี่ยมบ้านเราได้ง่ายขึ้นนะฮะ <laughs> แล้ววิธีซ่อมรูมุ้งลวดขาดที่ง่ายที่สุดก็คือนำเทปซ่อมมุ้งลวดมาแปะเข้าไปนั่นเอง หรือจะเปลี่ยนมาใช้มุ้งลวดแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้ก็ได้ ติดตั้งง่าย สารภาพตามตรงนะครับว่า ผมดูคลิปนี้ไป 3-4 รอบ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปที่แฮนด์จักรยานเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร จะว่าเป็นที่ล็อกเบรกจักรยานก็ไม่ใช่ การจะตัดปลายแผ่นไม้ให้ชนกับผนังพอดีนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่มีเครื่องมืออันนี้ เป็นไง อย่าง easy ไปดูการทำความสะอาดเครื่องดูดกลิ่นดูดควันในห้องครัวกันครับผม แม่มันให้ feel คล้ายๆ การล้างแอร์เลยเนาะแต่ที่บ้านผมไม่เห็นต้องทำความสะอาดเลยครับ เพราะว่าที่บ้านผมไม่มีเครื่องดูดควันแฮ่ถุงใส่ผ้าอเนกประสงค์ เป็นถุงแบบสุญญากาศที่ไม่ต้องใช้เครื่องดูดอากาศออกเลยครับ เพียงแค่กดทับถุงแบบนี้ อากาศในถุงก็จะออกมาผ่านวาล์วหากว่าคุณไม่อยากให้เขียงของคุณ มันเป็นรอยหรือว่าเก่าง่าย แนะนำนี่เลย กระดาษรองเขียง ลักษณะคล้ายๆกระดาษรองอบเลยทำให้เขียงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น นี่คือผ้าตาข่ายสำหรับล้างจาน สามารถใช้ทำความสะอาดแทนฟองน้ำล้างจานได้เลย ใช้เสร็จแล้วล้างทำความสะอาดผ้าได้ง่าย ไม่สะสมเชื้อโรค อุปกรณ์ช่วยสับพริกสับกระเทียมแบบกด ใช้ง่าย ไม่ใช้ถ่าน ปลอดภัย ไม่บาดมือ อะไรมันจะดือขนาดนั้น อุปกรณ์สำหรับหั่นผลไม้ทีเดียว 12 เสี้ยว ไม่รวมแกนตรงกลางนะครับ แค่กดลงไปปุ๊บ ก็จะได้แตงโมออกมา 12 ชิ้นทันที ง่ายกว่านี้มีอีกไหม เป็นไปดั่งคำกลอนที่ว่า จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง ส่วนนักร้องใช้อารมณ์ผสมสำเนียง คนบนเตียงใช้อารมณ์ผสมพันธุ์ เฮ้ แม่ เห็นสีลูกกวาดแล้ว นึกถึงธงชาติไทยไตรรงค์เลยเชียว มีครบเลยฮะ แดงขาวน้ำเงิน แถมเรียงสีตามธงชาติเลยด้วย นั่นกระสุนปืนเพนบอลเหรอน่ะ มองแวบแรกนึกว่าระเบิดปิงปองเหมือนมาก เช็ดลู่ โคตร cool ยิงแรง ยิงรัว และแม่นจัดๆ แม่พอเห็นสลามก้อนนี้แล้ว ผมเลยอยากกินน้ำเขียวแฟนต้าเลยครับ สียังเหมือน มันคือสลามที่ผสมกับลูกออบิสหรือเปล่าเนี่ย ไปดูเทคนิคการผูกริบบิ้นให้เป็นโบแบบง่ายๆกันครับ วงเล็บว่าง่ายสำหรับเขานะ <laughs> แค่เห็นแป้งก็อยากกินแล้วว่า สีม่วงทะลวงใจ พูดไปเรื่อย มีการบีบครีมสีม่วงใส่เข้าไปด้วย แถมยังมีพุดดิ้งอีก น่าลิ้มลองเป็นบ้า ทำไปทำมาคล้ายซาลาเปาเลย เขาใช้สีทาเล็บทาตรงปลายของอุปกรณ์อะไรครับเนี่ย ทำจากไม้น่ะ ใช่อุปกรณ์สำหรับตกปลาหรือเปล่านะ ไม่แน่จุย อ๋อ เป็นเครื่องปั๊มน้ำเพดานเหรอ <laughs> ทุย เพดานอะไรสมองไปหมดแล้วตู น้ำบาดาลสิเออหุยแต่น้ำใสมากยังไงน้ำประปา แค่ดูเครื่องจักรกำลังเฉือนโลหะทำไมมันฟินจังนะ สาธุ อุ้ย สงสัยดูข่าวน้องหญิงมากไปหน่อย แม่เจ้า มือหนึ่งหยิบกล่องใส่ มือหนึ่งหยิบกล่องออก พร้อมกับกดปุ่มทำกล่องคล่องแคล่วว่องไวอะไรซ้ำนี่หนอ ส่วนนี้เป็นการผลิตโปสเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าไม่ใช่โปสเตอร์ก็อาจจะเป็นพวกใบปลิวหรือเปล่า เดาไปเรื่อย แต่จังหวะการใส่การหยิบกระดาษออกโคตรดี โรงงานแห่งนี้ดีนะ แม้จะทำพัดเสียก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคนเราสามารถทำผิดพัดกันได้ แฮ่นั่นมันผิดพลาด จางจัดจาด ดูจากกล่องผลิตภัณฑ์แล้ว น่าจะเป็นพวกเซรั่มละมั้งนะ ไปดูขั้นตอนหนึ่งของการเก็บน้ำผึ้งจากรังผึ้งที่เลี้ยงไว้กันครับ ผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่านี่คือสายนาฬิกาข้อมือหรือเปล่า อ้าว ไหนบอกว่ามั่นใจไงตู <laughs> น่าจะเป็นการนำกระดาษแข็งนะครับ มารองไว้ในแม่พิมพ์ทำขนมนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับ เหมือนด้านหน้าของกระดาษจะเป็นฟอยล์อลูมิเนียมนะฮะ ไปดูการตัดแป้งเป็นแผ่นกลมโดยใช้กระบอกตัดกันครับ ง่ายแท้ เป็นขั้นตอนการนำผ้าไม้ม็อบมารัดและยิงแม็กยึดติดกับตัวด้ามนะฮะ ถ้าไม่ใช่แม็กก็ตะปูแหละ ขนมอะไรไม่รู้แต่เป็นสีเขียว น่ากินจริงเชียว สีเขียวมันอยู่ด้านบน อันนี้เพลงอะไรครับเนี่ย <laughs> ผมว่ามันคล้ายๆขนมสาลี่เลยอะนี่มันต้นอะไรครับเนี่ย รูปร่างมันแปลกตาชะมัด เป็นต้นไม้ใช่ไหมไม่ใช่รากมันใช่ไหมชิ้นนี้คล้ายพวกโบราณวัตถุเลยอะไปดูการสร้างดอกกุหลาบพร้อมกับแจกัน โดยใช้เครื่องพิมพ์สามมิติกันครับ ใช้พลาสติกแต่ละสี สร้างแต่ละส่วนขึ้นมา แล้วค่อยนำมาประกอบกัน เป็นโรงงานผลิตรองเท้า sleeping นะฮะ จะนอนหรือไงล่ะ slip on สิ เป็นการเลี้ยงหม่อนไหมนะครับ เพื่อเอาเส้นใยเส้นไหมของมันมาใช้ในการทอผ้านั่นเอง Do you understand? อะไรอ๋อ มันคือเชิงบัวผนังด้านบนนี่เอง ไปชมงานวาดภาพระบายสี วิวทิวทัศน์ยามราตรีบนผืนผ้าใบ ที่ใครได้เห็นเป็นตาอุทานว่า Jesus Christ เป็นการนำผ้าที่ตัดเย็บออกมาเป็นเส้นๆ มาพับและรัดตรงกลางทำเป็นโบนั่นเอง ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว เป็นเกมโยนรับส่งลูกบอลกันนะครับ วิธีเล่นน่าจะเป็นผลัดกันโยนบอล ใครรับและลูกบอลลงหลุมถุงมือพอดี ก็ได้คะแนนไป รองเท้าโรลเลอร์เบลดรุ่นนี้ไม่สามารถพับเก็บล้อได้นะฮะ แต่มันสามารถถอดส่วนบอร์ดที่ติดล้อออกไปได้ กลายเป็นรองเท้าผ้าใบธรรมดาทั่วไป นี่ถ้าไม่ได้เห็นตั้งแต่แรก ผมคงคิดว่าเขาวาดภาพระบายสีบนแผ่นไม้เสียอีกนะเนี่ย มาเลยอย่างเหมือนเหมือนเหมือนแล้วมาเหมือนเหมือนเหมือนเลยเชียวว้าผมเดาว่าเป็นเครื่องคัดแยกขนาดถั่วเหลืองหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นเครื่องนับจำนวนเม็ดถั่วเหลือง แต่จะนับไปทำไมล่ะใช่ไหม เพราะปกติก็ขายตามน้ำหนักนี่นา ไปดูการเฉือนเอาบริเวณขอบสันปล้องไม้ไผ่ออกกันครับ ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะ ดูคลิปเอาน่าจะเข้าใจกว่า ถ้าไม่ใช่โรงงานผลิตสีที่บรรจุลงถัง ก็คงจะเป็นโรงงานผลิตถังที่ใช้บรรจุสี คล้องจองไปอีก โอ้โห นี่เป็นหนึ่งในงานประติมากรรมจากโลหะ ที่มันตราตรึงใจผมชะมัดญาติ งานละเอียดจัด เป็นการนำพวกโลหะฝอยนะครับ มาติดตั้งใช้กับสว่านไฟฟ้าทำเป็นที่ขัดชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง แค่ดูเขาเอาคราบสกปรกคราบน้ำมันที่เกาะเกอะกรัง เฟืองเกียร์จักรยานออก ก็ทำให้ฟินไม่หยอกโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น้องดูคล้ายกับแมวผม ที่หายตัวไปในช่วงปีที่น้ำท่วมใหญ่นะฮะ น่าจะปี 54 นะ คิดว่าน้องน่าจะกลับดาวแมวไปแล้วล่ะครับ เพราะมันผ่านมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ น่าจะเป็นการสานสาดแห่สานเสื่อหรือเปล่า แต่คลิปนี้สานหมวกชัวร์ ไปดูขั้นตอนการปะรอยรั่วของยางในมอเตอร์ไซค์กันครับ แต่สมัยนี้ดีหน่อย มันจะมียางมอเตอร์ไซค์แบบไม่มียางในนะฮะ เวลารั่วก็จะปะได้ง่ายกว่า นี่ดูดเอาอย่างนี้เลย ดีกว่าใช้ที่ตักเสียอีก แต่เครื่องมือนี้ใช้ได้กับวัตถุที่เป็นโลหะเท่านั้น ว้าว เอ็กควิซิสเพียงแค่เทสีมันก็กลายเป็นรูปต้นสนที่อยู่ท่ามกลางหิมะ ตรงฝากล่องมันเขียนว่าโซดาเซนนะฮะ เป็นเครื่องดื่มหรืออย่างไร ใครทราบบ้างครับว่าเขาใช้โปรแกรมหรือเว็บ AI อะไร ในการเปลี่ยนคนให้เป็นหุ่นยนต์แบบนี้ปิกาปิกาปิกาจู เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นโกดักแวบๆแฝงตัวอยู่ในหมู่ปิกาจู น่าจะเป็นโรงงานผลิตสายถักหรือเปล่าครับสายถักที่เอาไว้หุ้มกับสายแก๊สอะไรเงี้ย งงปะไม่งงเนอะเออโอเคโอเค เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กนะครับ ช่วยฝึกในการคิดเลขนั่นเอง โดยการนำตัวเลขมาห้อย ถ้าห้อยไว้ฝั่งเดียวกันจะเป็นการนำมาบวกกัน แต่ถ้าห้อยไว้คนละฝั่ง จะเป็นการนำมาลบ มันต้องเป็นโรงงานผลิตตลับแป้งพับแน่ๆเลยครับ ฟันธง ชัดขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โอ้ แต่แพคเกจจิ้งเขาดูหรูหราหรูเมตรชะมัดญาติอะแล้วนี่มันคืออะไร ใช่ตลับแป้งพับเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่น่าเกี่ยวนะ <laughs> เป็นเครื่องยิงเลเซอร์สกรีนลวดลายบนกระจกหรือเปล่า โอ้ ขอบคุณครับ จะกินแล้วนะครับ อ้าว โดนมนุษย์เล่นซะแล้วกู ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับ ผมกำลังทึ่งอยู่ผู้ชม ราวกับมีแสงอาทิตย์สาดส่องออกมาจากรูปวาดจริงๆเลยอะ ไปดูการใช้เครื่อง CNC ในการเจาะไม้ให้เป็นหลุมตื้นๆกันครับ โห ไวสัตว์ป่า น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟาไม้นะครับ ดีไซน์คือแบบ art จัดๆคุณลุงน่าจะสานเข่งนะครับ เพราะถ้าลุงเขาสานไม่เข่ง ก็คงจะไม่คล่องแคล่วขนาดขี้หรอกเฮ้ยนั่นมันสานเก่ง โคตรฝืนเลยมุกนี้ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เขาหั่นไส้กรอกด้วยมีดหั่นเฉาก๊วย เป็นรูปหัวใจเลย ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นงาน stop motion จากการเจาะกระดาษ หรือว่าทำจาก CG นะฮะ แต่ถ้าว่ามันเจ๋งสะบัดไปเลยอะ ที่เห็นอยู่นี้คือการปักผ้านะครับ คนไทยชอบการปักผ้ามาก ถึงกับแต่งเพลงมาเลยนะเคยฟังปะโอโอปักผ้าบ้านเรา แฮ่ใต้ ที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็นใยบวบหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะฮะ ใยบวบที่เขาใช้ในการขัดตัวนั่นนะแต่ในคลิปนี้เอามาทำเป็นพื้นรองด้านในรองเท้า ให้ตายเถาะเห็นแล้วอยากกินไข่ม้วนเลยอะแถมยังราดชีสด้วย สิ่งที่หลุดออกมาจากก้อนโลหะทรงกลมนี้ไม่ใช่หัวกระสุนปืนนะครับ มันเป็นเพียงแค่แท่งโลหะสั้น อะหือ ดีนะแทงแค่ทราย ไม่แทงควาด้วยไม่งั้นละแย่เลย อะไรนะฮะ มุกนี้เคยเล่นไปแล้วเหรอจำผิดเปล่า นึกดีๆ ซองอะไรครับเนี่ย ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้จะเป็นของใครหรือเปล่า ถุย น่าจะเป็นวุ้นคล้ายๆพวกเจลลี่บิวตี้อะไรงี้ปะมองแว็บแรกนึกว่าไม้ซะอีก แต่พอมองแว็บสองก็ยังนึกว่าไม้อยู่ดีอะอย่างเหมือน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือขนมปังนะฮะ ก้อนบักเอฟเลย ไปดูการวาดลวดลายที่ปลายเสาคานไม้กันครับ โอ้โห เรียกได้ว่าอย่างโฟลอย่างโปร และอย่างเป๊ะ เหมือนเขาจะนำไม้ส่วนที่ติดกับรากนะฮะ มาทำการแกะสลักทำเป็นหุ่นไม้รูปหมี ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สิ่งที่เขากำลังห่ออยู่นี้ น่าจะเป็นกัญชานะครับ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่กันชนแน่นอน เพราะกันชนมันจะเป็นอันแบบใหญ่ๆยาวๆ แฮ่ นี่มันที่ตีแป้งตีไข่ไม่ใช่หรือ เอามาใช้ทำอะไรนี่ อย่าบอกนะว่าบี้ไข่ต้มอ่ะ เออ ใช่แล้วล่ะ พอเห็นเขาห่อเกี๊ยวแล้วรู้สึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับ ทำไมอ่ะ เห็นเขาห่อเกี๊ยวแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ไง น่าจะเป็นยางในจักรยานหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่น่าจะใช่สายยางรดน้ำนะ ใช้กาวติดปิดรู แค่นี้ก็อยู่เลยเหรอ ผมเห็นไม่ค่อยชัดครับว่าเขานำอะไรไปใส่ในกระชัง แล้วเอาไปจุ่มน้ำล้างอ่ะ ใครดูออกบ้าง ใช่สาหร่ายไหมอ่ะ เกมกด Pop It ของเล่นสุดฮิตของเด็กยุคนี้ ผมก็พูดให้มันคล้องจองไปงั้นแหละ ไม่รู้ว่ามันฮิตจริงหรือเปล่านะ แต่ของเล่นแบบนี้ดี ช่วยฝึกสมองด้วย ไปชมส่วนหนึ่งของการผลิตถังน้ำ <laughs> ทุยถังน้ำอะไรล่ะ ถังน้ำแทงน้ำสิ โดยใช้เตาแม่พิมพ์อัดขึ้นรูปพลาสติกออกมานะ บอกได้คำเดียวเลยครับว่า หวานเจี๊ยบทั้งคลิปเลยฮันแน่งงกันอีกว่าหวานยังไง ก็มันเชื่อมทั้งคลิปเลยเห็นปะเนี่ย บ้าบอไม่ใช่การเชื่อมอย่างนั้น Holy moly ราวกับนำกาแล็กซี่ มาใส่ไว้ในลูกแก้วลูกนี้เลยครับ It's stunning เครื่องทำน้ำแข็งใส ทำเกล็ดหิมะ ทำบิงซู แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน เดาว่าเครื่องนี้ราคาน่าจะเกือบเกือบแสนนะ ไปชมสุดยอดงานแกะสลักไม้ เป็นรูปนักรบจีนโบราณกันครับ งานละเอียดโคตรๆยังกะใช้เครื่อง CNC ในการแกะสลักยังไงอย่างนั้น เป็นการใช้เครื่อง trimmer นะฮะ ปาดสันแผ่นไม้ส่วนเกินออกนั่นเอง ดูเหมือนจะทำเป็นถาดไม้นะครับผม นี่ก็เป็นเครื่องทำน้ำแข็งใสอีกเช่นกัน เป็นแบบใช้มือหมุนนะฮะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า แต่ว่าเกล็ดน้ำแข็งมันจะไม่ละเอียดเท่ากับเครื่องเมื่อกี้นี้นะ เดาว่าราคาน่าจะไม่ถึงพัน ไปชมการสร้างงานศิลปะบนก้อนหินที่สวยๆ ฟินๆ กันครับ วาดเป็นรูปแมลงปออยู่ไหน อยู่นี่ไงครับ ผมอยู่ตรงนี้ เชิญมาจับ เชิญมาจับ ใครทันเพลงนี้น่าจะมีอายุ 25 อัพ ใครตอบได้บ้างครับว่านี่คือเครื่องเชื่อมอะไร อย่าตอบว่าเครื่องเชื่อมเหล็กนะ เดี๋ยวแบดหน้าหงาย หยอกหยอกหยอกไม่แบดหรอก ไปดูการเหลาดินสอโดยใช้เครื่อง CNC กันครับ ไอ้กู แหลมเปียบเลยฮาฟู เป็นการพรวนดินแบบว่าพลิกหน้าดินนะฮะเพื่อเตรียมแปลงสำหรับปลูกพืชผักนะฮะ feel เหมือนพ่นสีทับลงไปเลยเนอะ นี่ไม่ใช่โต๊ะไม้กลมธรรมดาธรรมดาเพราะมันสามารถพับบริเวณขอบโต๊ะเพื่อลดขนาดพื้นที่ของโต๊ะได้แถมง่ายมากๆน่าจะเป็นเครื่องหุ้มฟิล์มกับวัตถุหรือว่าสิ่งของอะไรก็ตามที่สามารถหุ้มได้นะครับถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไงก็ผิดไง โต๊ะตัวนี้ช่างมีดีไซน์ที่น่าพิสมัยพิศวงยิ่งนักเพราะว่าตอนมองแวบแรกนั้นเหมือนมันเป็นโต๊ะที่ผุพังเลยครับแต่ที่จริงแล้วส่วนที่เราเห็นว่ามันแหว่งมันมีเรซินใสเติมเต็มไว้อยู่นะฮะเอาเทคนิคการผูกริบบิ้นให้เป็นโบอีกรูปแบบหนึ่งมาฝากกันครับโดยใช้ตะเกียบช่วยในการผูก นำเหล็กมาตีแบบนี้อ๋อจะทำเป็นที่คีบแน่ๆเลยครับ วัสดุที่เครื่อง CNC กำลังแกะสลักเป็นรูปรองเท้าส้นสูงอยู่นี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอันนี้คือแบบเอาไปใส่ได้จริงเลยหรือเปล่าเนี่ย ใช้บล็อกพ่นสีทำให้รูปแบบนี้ผมรู้เลยครับว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรมันคือสัญลักษณ์ที่มีไว้ให้เรานำจักรยานมาวางนอนไว้ตรงนี้นั่นเองถุยทีวีใหญ่ขอเสนอขาตั้งเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่แบบมีล้อใช้รองเครื่องซักผ้าก็ทำให้เข็นย้ายสะดวกหนักหนาเป็นการดัดเหล็กเพื่อทำเป็นแคมล็อกท่อขนาดใหญ่แน่นอนฟันธงชุบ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 ชับเลย เฮ้ยนี่มันท่ออะไร ทำไมดูแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ มีการพ่นไฟใส่ด้วยอ๋อเป็นพวกปล่องควันหรือเปล่า เดี๋ยวนะนี่ใช่หุ่นยนต์ตัวเดียวกับที่เต้นรำในคลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่า <laughs> คงจะใช้โปรแกรมหรือไม่ก็เว็บเดียวกันนะฮะในการทำนะครับ มันเป็นขนมที่มีลักษณะเป็นลูกกลมๆคล้ายๆกับทาโกยากินะครับแต่ไม่ใช่นะฮะนี่ก็เป็นแพนเค้กทรงกลมน่าจะเหมาะกว่าละมั้ง หมวกที่นำมาจุ่มฟิล์มลอยน้ำนั้นจะออกมามีลวดลายแบบไหนกันไปดูอู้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  ว้าวลายบนน้ำพอมาอยู่บนหมวกแล้วสีแจ่มกว่าเยอะนี่ก็เป็นที่คัดแยกขนาดความยาวของตัวน็อตนั่นเองน็อตตัวยาวที่สุดก็จะตกไปในหลุมที่ไกลที่สุด ไปดูการตกแต่งรอยเชื่อมให้เรียบเนียนโดยการเจียกันครับไม่ใช่ให้เรียบเนียนสิต้องบอกว่าให้รอยเชื่อมมันเงาถึงจะถูก ประตูของตู้ไม้ใบนี้มันคือเจ๋งอีหลีตัวเนาะประตูมันม้วนได้ผู้ชมเหมือนประตูเหล็กม้วนน่ะ เป็นการพับกล่องแน่นอนแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นกล่องใส่ผลิตภัณฑ์อะไรนะฮะ ครับแค่นี้แหละไม่มีมุกอะไรทั้งนั้นแหละ เป็นการนำว่านหางจระเข้นะครับที่ปอกเปลือกแล้วมาเข้าเครื่องหั่นนะฮะให้เป็นสี่เหลี่ยมคิดว่าน่าจะไปทำเป็นของกินนะฮะ แม่จะโว้ยอันนี้ก็จัดเป็นเครื่องกลึงเหล็กใช่ไหมครับเนี่ย มันคือใหญ่โตมโหฬารแทวะ หยอดเมล็ดพันธุ์ลงแปลงดินทีเดียวได้เป็นแถวเชียว ไวชีพ ไม้รูปทรงแบบนี้ และมีการนำมาประกอบกันแบบนี้ เดาว่านี่คือขาโต๊ะแน่นอนครับ ฟันธง เสียดายจังเลยอ่ะไม่ได้เห็นตอนที่เขานำแผ่นไม้มาตัดให้เป็นฟันปลาเนาะ ไปดูการทำไอศครีมแซนด์วิชรูปเป็ดกันครับโดยการนำแม่พิมพ์รูปเป็ดมาตัดที่แผ่นเวเฟอร์แล้วนำมาประกบกันโดยใส่ไอศครีมเข้าไปตรงกลางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใช่แอปเปิลจริงหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ใช่เอาแอปเปิลจริงที่มันสีซีดๆมาทาสีใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมันเหมือนซ้ำนี่ ไปชมภาพสเก็ตรูปดอกไม้กันครับอันนี้คือภาพสเก็ตใช่ไหมอยากเห็นภาพโรลเลอร์เบลดไหมล่ะ <laughs> หยอกๆดูเขาวาดเหมือนง่ายราวกับแปรงฟันเลยอะ ไปดูขั้นตอนการนำแก้วหลอมนะฮะมาอัดลงไปในแม่พิมพ์นะฮะเพื่อทำเป็นจานแก้วอย่างแจ้วเอ้ยอย่างแจ๋วเลย นี่แหละครับพลานุภาพของเครื่องตัดพลังน้ำแรงดันสูงนะฮะใช้ตัดแผ่นหินตัดกระเบื้องตัดกระจกตัดเหล็กตัดได้หมดเลย ทีวีไดจิ๋วขอเสนอปั๊มน้ำอเนกประสงค์สามารถนำมาใช้งานร่วมกับกะละมังและฝักบัวแบบนี้ได้เลยน้ำแรงเสียด้วย มองแวบแรกผมนึกถึงอะไรรู้ไหมผมนึกถึงแผ่นขนมปังกรอบที่มันมีไส้ตรงกลางนะฮะอย่างเหมือนว่าแต่นี่คือชิ้นส่วนของอุปกรณ์อะไรเนี่ย เอาวิธีการแยกไข่แดงไข่ขาวแบบง่ายๆมาฝากกันครับโดยใช้ขวดพลาสติกดูดไข่แดงออกจากไข่ขาว ไปดูการเชื่อมเหล็กที่ใครได้เห็นไปต้องบอกว่ารอยเชื่อมเหล็กมันดู perfect ไปเลย อ่ะหือ จะอุ้ยมองแวบแรกนี่คิดดีไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> อ๋อมาขายกาวอุดเชื่อมเหล็กนี่เองของเขาดีจริงนะน่าจะเป็นไอศครีมรสทูเดย์ไม่มาหรือเปล่าวันนี้ลาหัว มันเหมือนรูป แบบจำลองอะตอมเลยครับ ว่าไหม เป็นขั้นตอนการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัดสันมีดเหรอให้มันหนาขึ้นอ่ะ ประมาณนั้นแหละแต่มีดเขาน่ากลัวจังเหมือนปากเหี่ยวเลยอ่ะ ไออาเอื้อเอ๋ยอาอับอาแออูเอาแอะอาอักอายอ้ออำไออินไอ ใครแปลบอกเขาบอกเลยว่าโคตรเก่ง ไปดูการซ่อมท่อน้ำที่แตกกันครับผม โดยการตัดเจาะส่วนที่แตกออกได้นำท่อ3ทางมาเสียบเข้าไปแล้วก็ต่อท่อเข้าไปแบบนี้เป็นเกียงแบบ 2 in 1 นะฮะใช้ในการฉาบปูนให้เรียบก็ได้หรือใช้ในการทำลวดลายปูนให้เป็นร่องสำหรับปูกระเบื้องก็ดี เป็นการใช้เครื่องจักรที่เป็นใบเลื่อยวงเดือนนะฮะในการค่อยๆเฉือนตัดไม้จนมีรูปทรงคล้ายกับหัวดินสอ ถุงมืออเนกประสงค์เคลือบยางกันบาดกันการฉีกขาดโถอิฐให้ดูจะๆเลยว่ายังไงก็ไม่ถลอกไม่ขาดแน่นอน สิ่งที่กำลังไหลออกมาที่ดูคล้ายกับสายยางนั้นก็น่าจะเป็นยางนั่นแหละ แต่คงไม่ใช่สายยางฉีดน้ำแน่นอน โหแม่เจ้าเป็นการพรวนดินที่แบบ มันระห่ำระส่ำระสายอิบอายเลยครับยังกับหนังแอคชั่นนะ ปาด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  นี่คือสิ่งที่เข้าไปอุดตันอยู่ในท่อน้ำงั้นหรือ ถ้าจะไม่ผิดมันเป็นเครื่องลำเลียงพวกก้อนหินนะคุณผู้ชม วิธีใช้งานก็ตามคลิปนี่แหละ ยกนิ้วได้อีกคนแล้วกันเยี่ยมเลย โอ้ my god ของเล่นใหม่ครับคุณผู้ชม มันเป็นปืนยิงสติกเกอร์เรืองแสงครับ เห็นรอยที่ยิงปะมันเรืองแสงอยู่น่ะ นี่เป็นหนึ่งในงาน street art สามมิติที่สร้างสรรค์ยิ่งนัก เพราะไม่ใช่แค่วาดรูปให้เป็นสามมิติเท่านั้น แต่มีการนำเป็ดนำหมามาตัดต่อใส่เข้าไปด้วย โอ้โห มองแวบแรกนึกว่ากำลังผลิตหนังสติ๊กซะอีก แต่ไม่ใช่นะผู้ชม เดี๋ยวไปดูครับว่าเหล็กที่ออกมาจะเป็นอย่างไรอ๋อเป็นเครื่องเจาะทะลวงโลหะแนวตั้งนี่เอง โอเค ไอเกซิบิดา อาราซอ ใส่ไม้เข้าไปไม่ได้ทำยังไงดี ใช้วิธีนี้สิ ขันสกรูเข้าไปก่อนแล้วใช้ชะแลงช่วยดันไม้เข้าไป อ้าว I feel good ตืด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 จุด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 ลองได้แค่นี้แหละ <laughs> น่าจะเป็นการทำร่องทำช่องสำหรับฝังบล็อก พวกกล่องพักสายไฟอะไรงี้ป่ะ ไม่น่าใช่มั้ง ค่อยๆตัดนะเจ๊ เรียบร้อย ได้แล้วเครื่องปั้นดินเผา อ้าว บี้เลย โอ๊ยตายไว้กรีดนั่นมันคาตาบเอ้ย ตะขาบ มาขายที่ปิดรูท่อน้ำทิ้ง ด้านบนอ่างล้างหน้านี่เอง เขาปอกเปลือกสับปะรด ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับว่าสับปะรดสายพันธุ์นี้มันมีตาสับปะรดตื้น
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน